อันนี้คู่แม่ลูก แม่ลูกตัวใหญ่ดีครับ จ้าสีแดงใหญ่ ตัวใหญ่พุ่นนะครับโอ้ตัวใหญ่พุ่นนี่ยังกินนมอยู่ ตัวใหญ่ดีครับ อันนี้มาอะไรได้ป่ะครับ
53,000ครับ
53,000ครับ53,000 บาทนะครับเนาะ นี่ครับตัวใหญ่ดีครับใส่ลูกตัวผู้ ลูกตัวผู้ตัวหนึ่งครับ ในลูกตัวผู้ตัวหนึ่ง ห้องไว้ที่53,000 บาท ครับมีเบอร์โทรติดต่อป่ะครับ
นี่ครับ
เบอร์ยังนะครับ
093
093
053
053
3152
3152นะครับเนาะ
แม่น
นี่ครับราคา ห้องไว้ที่
ค่า 53,000ครับ
53,000 บาทนี่ครับพี่น้องผู้ใดสนใจงัวตัวใหญ่ๆโครงสร้างใหญ่ๆลองโทรมาสอบถามตามได้ครับ53,000 บาท ขายด่วน <laughs> นี่ครับตัวใหญ่เบื้องหน้าก็งามดีครับ
โอ้ยยังไปยัง
ก็งามดีอยู่53,000 บาท
มาสิเพ่ ใกล้ๆกันนั่นขั้นเทียมกันนั่น
อันแม่นี่ห้องไหนเลยเนาะครับแม่ ห้อง24,000 24,000 บาทได้ลูกจักตัวแล้วครับนี่ หรือได้ลูกตัวหนึ่งแล้วเนาะ ครับห้องไว้ที่24,000ครับ งัว ก็ราคาบ่แพงครับสีขาวนี่24,000 บาท วนๆอยู่นี่แหละครับ ครับงัวแม่24,000 บาท ห้องไรไปได้ละตาแม่นี่
ฮะ
ห้องไรไปได้ครับ
แม่ลูกเนี่ยห้อง42นี่
อ๋อนี่บ่คู่แม่ลูกก็บ่ แม่ลูก42ลูกตัวที่เท่าไหร่เนาะครับเนี่ย ลูกตัวที่เท่าไหร่แล้วเนาะนี่
แรกมันเลย
อ๋อนี่ลูกแรกเลยเนาะครับเนาะ ขึ้นแล้วบ่แม่นี่คือโคมนั่นโคมนี่แล้ว
มันมีลูกอีกแล้วมีลูกแล้ว
นี่ลูกแล้ว ห้องไว้ที่40,000 กับ 2,000 บาท เสื่องแล้วบ่ครับ
แม่นก็ว่า3 เดือนแล้ว
อ๋อเขาว่า3 เดือนแล้วเนาะ คันแต่แม่นี่22คันแต่แม่นี่22นะครับ นี่คันแต่แม่นี่22นี่ครับหามีเบอร์โทรติดต่อบ่ มีเบอร์โทรติดต่อบ่ครับ
โอ้ยอย่างมัน
อย่ามันขายไปก่อน <laughs> ครับผม นี่ตั้งแต่แม่นี่22นะครับเนาะ
งัวนั่นอยู่คน งัวแดงงามๆเดียว
<laughs> ครับผม นี่ครับเห็นว่า กูแม่ลูกก็ขายขายแยกแม่ก็ขายนี่ครับมาเบิ่งได้ครับ
ผู้ใดเพื่อนเสียนี่ว่าเงินอยู่มี
25,500
<laughs>
นี่เขาเสียด้วยเสียด้วย
นี่ครับ ตัวแม่กัน 25,000กับอีก500 บาทครับตัวนี้ 25,000กับอีก500 บาท ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ดีครับตัวใหญ่ดีอยู่แม่นี่
เจ้ามาก็บอกเก่าแล้วก็บ่ได้แล้วเจ้าว่าเขาไม่ไปนี่ไหม
<laughs>
เจ้าเอ็ดเจ้าเอ็ดเว้ย
8,500 8,500
เจ้าเจ็ดเจ้าว่าเป็นว่า
ผมใส่ค่ารถไป ค่ารถ300ไป ขาดค่ารถ ผมขายมาจะขายค่ารถนี่ผมขายสองตัวนี่
เอาเมียมาแล้วเมียมาเลย
แม่นี่ห้องไลฟ์เลยเนาะครับ
ไป
แม่นี่ครับ
ห้อง20,000
ห้อง20,000นาะครับ
ครับผมให้เพิ่นให้7,500
เป็นไง7,500อยู่
ครับครับ 7,500 เอา7,500นะครับเอา500ไป
เออ
นี่ เอา7,000บ่500 500ไป
นี่ครับกำลังเจรจาต่อรองกันอยู่เนาะห้องไว้ที่20,000 บาท
ผมแล้วเนาะ
<laughs>
แม่นี่มันจะซื้อขนาดนี้
แม่นนะครับ
ลูกมันงามงาม
อ๋อให้ลูกแล้วลูกขายแยกไปแล้วเนาะ
ครับครับลูกมัน
ลูก
เอา500ไปคุณนะ
ครับเจรจาซื้อขายกันอยู่
ครับ ว่าไหนพี่ผู้ซื้อบ่ผู้ซื้อผมนี่
<laughs> เออ
ขอ500นี่ก็บ่ได้เนาะ
<laughs> นี่ครับเจรจากันอยู่ไหนสิลงกันอยู่ดอก ขาดกันว่าไรวะเนี่ย นี่แม่ขาวกับ นี่ครับ สีขาว แม่นี่ห้องไรไปเลยเนาะครับนี่แม่เนี่ย
ห้อง30,000กว่าครับ
ห้อง30,000กว่า
32,000
32,000นะครับเนาะ
ครับครับครับ
ได้ลูกจักตัวแล้วครับ
ว่าแม่สาว
ว่าแม่สาว ห้องไว้ที่32,000นะครับเนาะ32,000 สีขาวอ้วนท้วนสมบูรณ์ดี ตัวใหญ่ดีนะครับ
แม่สาว
แม่สาวเนาะ ห้องไว้ที่32,000 บาทนี่ครับงัวแม่ขาว แม่สาวสีขาวครับ32,000 บาท นะครับมีเบอร์โทรติดต่อบ่เนาะ
มีครับ
เบอร์หยังนะครับผม
ศูนย์ อันเอาเบอร์โทรบ่
แม่นครับ เบอร์หยังเนาะเผื่อมีผู้สนใจเพิ่นโทรมาถามเนาะ
ครับ 065 113
065 065 113
113 9874
9874นะครับห้องไว้ที่32,000 บาทนี่ครับพี่น้องผู้ใดสนใจงัวสีขาว ลองโทรมาสอบถามเลยครับ ราคา32,000 บาท ตัวใหญ่ดีงามดีครับสูงใหญ่ นะครับ ใหญ่ใหญ่ใหญ่งามอยู่ครับ
ไปใส่แล้วไป
แม่นี่ก็แม่นนำกันบ่ครับเนี่ย
แม่นี่ของเพิ่น
อ๋อแม่นี่
เขาเจ้า
ของเพิ่นเนาะอ๋อ มาพร้อมกันเห็นจอดเคียงข้างกันอยู่
บ่ ของเพิ่นของเขาเจ้า
<laughs>
แม่นั่นแม่นี่ของเรา นี่เอาแม่นี่
แม่ไหนครับแม่นี่ก็แม่นบ่
เออแม่น35,000เอาน่ะ
แม่นี่35,000แม่นี่ห้องไว้ที่35,000 บาทครับนี่งัวหูตัวใหญ่ เอ้สูงถ่วมหัวเลยแม่นี่ นี่ครับตัวใหญ่หน้ายืนนี่35,000 บาท
ขายทั้ง
<laughs>
เออยังขายบ่เบิดจักเทื่ออยู่ ขายมันทุกทาง
ขายอยู่ข้างเลยครับอันนี้ได้ลูกจักตัวแล้วบ่ครับเนี่ยแม่นี่
เออ ในแม่สาวกัน
อ๋อนี่ก็แม่สาวกัน
แม่สาว
แม่สาวคือกันนะครับ
35,000
35,000เนาะ นี่ครับ35,000พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาเบอร์เมื่อกี้แหละครับตามที่เพิ่นให้ไว้เจ้าเดียวกันนะครับเนาะ35,000 บาทตัวใหญ่ตัวนี้ นี่ครับตัวใหญ่ดีตัวใหญ่ดี ห้องไว้ที่35,000 บาท แล้วตัวแดงนั่นแม่นนำกันบ่ครับบัดนี้
แม่นครับ
แม่น
แม่นดีคือกันบ่อ๋อ
นะ
ประมาณ3-4 เดือนแล้ว
มาแล้ว
4 เดือนแล้ว
อ๋อห้องไรบ่ได้ครับตัวแม่น่ะ
35กันละ
ถามหากัน
35กันบ่ครับมาแล้ว3 เดือน
4 เดือน 4 เดือน
4 เดือนแล้ว
4 เดือน
อ๋อทับอีหยังมาครับเนี่ย บามันเนี่ยครับนี่35,000 บาทเดือนครับแม่นี่ เอาไว้ที่35,000 บาทด้วยกัน นี่ครับตัวใหญ่ สีแดงดีครับแม่นี่ ไอ้นี่สีแดงดีโตใหญ่กันครับห้องไว้ที่30,000กับ5,000 บาท ใหญ่งามอยู่ครับ ครับบามันไว้พะนะว่า เพิ่นว่าท้องแล้ว3 เดือน4 เดือนนี่แหละมา <laughs> ประมาณครับประมาณ ก็ผู้ใดสนใจเบอร์เมื่อกี้นะครับเบอร์เดียวกันเดี๋ยวละที่เพิ่นให้ไว้เพิ่นมาพร้อมกันเนาะ เพิ่นมานำกัน3 ตัว 4 ตัวนี่แหละครับ งามอยู่ครับเนี่ยตัวงามหลังงัวอยู่นี่ มาเมืองใดครับ นี่ครับเพิ่นก็มา หลากหลายอยู่ แม่นี่ห้องหลายปานใดเนาะครับแม่นี่
ขายหัวหนึ่งว่าตัวนี้ตัดขายคนเสียคน
<laughs>
เดี๋ยวขึ้นรถเมีย
ไปแล้วครับ มีควายมาพร้อม อย่างกับมึงควายเนี่ยจักหน่อยนะครับมีควายมานำ2 3 4 4 ตัวตัวนี้ นี่ครับมีควายมานำ4 ตัว <laughs> นี่เป็นเก่ามาอยู่ครับ <laughs> มีควายมา จูงไปละจูงไปละ นี่ครับพี่น้องผู้ใดสนใจก็มาเมืองได้ครับตลาดนัดโคกระบืออยู่ที่บ้านโชคชัย อำเภอโกสุมพิสัยครับ เปิดนัดกันทุกวันเสาร์ของสัปดาห์ครับตลาดนัดตั้งอยู่หลังอบต.หัวขวาง มี ให้ซื้อหลากหลายครับ มาแวะมาชมมาเลือกมาเมืองกันได้ครับ ตลาดนัดโคกระบืออยู่นี่ ไอ้นี่ห้องหลายไหนเนาะครับไอ้
56ครับ
ห้อง26มาครับอ๋อ26นี่ครับ26,000 บาทครับแม่นี่หัว สีขาวออกเหลืองๆเนี่ย26,000 บาท นี่มีเบอร์โทรติดต่อบ่เนาะครับ
จำเบอร์บ่ได้ไหมครับแต่มีแต่ครับ
จำเบอร์บ่ได้เนาะ <laughs> ครับผมขอบคุณครับประมาณนะครับ26,000 บาทครับ มีงัวหรือกวางไงตัวน้อยๆ นี่ครับพี่น้องตัวน้อยๆมานำ <laughs> มีโคไข่ ตัวประมาณเพียงเอวนี่แหละ อันนี้ของไผนอครับนี่ห้องไรไปแล้วนี่ อ๋อของผู้คุณเนาะอ๋อครับ นี่ครับนี่ครับแม่ลูก ไอ้นี่ห้องไรไปเลยก่อนครับตา ห้องเช่าหาป่ะครับ ไอ้ลูกจักตัวหรือผู้แม่เนี่ย
เอาอะไรตัวเดียว
ไอ้เราตัวหนึ่ง ไอ้มาน้ำกันป่ะครับตัวนั้นกับแม่นบ่ อ๋อตามมาจักตัว
ตามตัวเขาขาย
อ๋อฝากขายทั้งหมดเนาะครับเนาะอันนี้ห้องไว้ที่25,000 บาทตัวนี้ ถามมีเบอร์โทรติดต่อบ่
มี
เบอร์ยังเนาะครับ
093
093
502
502
2174
2174นะครับห้องไว้ที่25,000 บาทเนาะตัวนี้ ห้องไว้ที่25,000 บาทครับ งัวสีขาวเนาะตัวนี้ ก็ ลายมือครับลาย โอ้ยง่ายแล้วครับกะคนขึ้นขึ้นลงลงเรื่อยอยู่ครับ <laughs> นี่ตัวงามว้ายมาชนกันแล้ว <laughs> ไม่ เออไอ้ แม่นี่จักบาทนะครับนี่แม่นี่30นะครับ แม่นี่เอาไว้ที่30,000 บาทครับ นี่ครับขางามอยู่ครับงอหู สายหูห้องไว้ที่30,000 บาทเนาะตัวนี้ มือ <laughs> งัวผูงัวนุ่มนะครับ ห้องไรไปได้นะครับไอ้ตัวนี้
30,000
30,000
แม่น
หนังหนาดี ยางมันกันนะ <laughs> ห้องไว้ที่30,000 บาทนี่ครับ โอ้ เห็นแล้วมาส้นกันติเด้อเนี่ย
มักหยอกดิ
มักหยอก <laughs> นี่ครับงัวผูงัวนุ่มนะครับเนาะห้องไว้ที่30,000 บาทตัวนี้ อ๋อจากตัวครับไอ้มือนี่
มาสองตัว
อ๋อสองขายไปแล้ววะเนี่ย
หัวท่านขายจักตัว
เหลือ <laughs> อ๋อฟังทั้งบุญเนาะ นี่โอ้ มาหยอกมาส้นกันดีแท้ นี่ครับ
มักหยอก
<laughs> นี่ครับผู้นี้ ราคาห้องไว้ที่30,000 บาทนี่ก็ตัวใหญ่ดีอยู่ครับ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ยังหนาดีอยู่ มีไอ้ครับมีเบอร์โทรติดต่อบ่เนาะนี่
มี 086
เบอร์หยังครับ 086
258
258
2572
2572นะครับเนาะนี่ครับพี่น้องผู้ใดสนใจงัวผู้นี่ที่ว่าอยากได้ไปคุ้มฝูงคุ้มคอกนี่ครับมาเบิ่งได้ราคาห้องไว้ที่30,000 บาทเนาะ
แม่น
ที่30,000 บาทครับสีแดงหนังหนา
ต่อดูลงดู
ต่อดูลงดู <laughs>
บ่ต่อบ่ลงเลย
30,000บ่ต่อบ่ลงนะครับ นี่ครับ ก็ตัวใหญ่ดีอยู่ครับงามดีอยู่ ไปยังอีแลนมาส้นกันดีกว่า <laughs> นะครับตัวใหญ่ครับมาเมืองงัวใหญ่อีกครั้งนี้แม่อันนี้ห้องไรมาได้ครับตัวใหญ่ๆเนี่ย50,000บ่ครับ ห้องไว้ที่50,000 บาทครับตัวแม่ใหญ่นี่ ก็ตัวใหญ่ดีครับ ห้องไว้ที่50,000 บาท ก็ใหญ่ๆครับโครงสร้างใหญ่ สีแดงงามดีอยู่ครับ แม่มาจากตัวหมู่นี่กับแม่นบ่ครับนี่ใหญ่ๆนี่นำกันบ่ อ๋อสองตัวตัวฝั่งนี้ห้องไรไปครับเนี่ย50,000ด้วยกันนะครับเนาะ ตัวนี้ก็ห้องไว้ที่50,000 บาทด้วยกันครับ ตัวใหญ่ โอ้ นี่ครับสายงัวหูเนาะห้องไว้ที่50,000 บาทตัวนี้ ก็ตัวใหญ่ ฝุ่นหูขายาวสีแดงดี นี่ครับนี่ท่ายางท่ายืนครับ ตัวใหญ่ดีอยู่นี่ ตัวใหญ่ดี ตัวสีดำกับแมนป่ะครับเนี่ย อ๋อแมนเนาะ แม่มีเบอร์โทรติดต่อป่ะครับ บ่มีเหรอ <laughs> นี่ครับมันมีเบอร์โทรติดต่อเสียดายเสียดายนี่ครับงัวตัวใหญ่นะ กะงัวหูครับกะตัวนี้ก็50,000 บาทด้วยกันตัวนี้ก็ ราคาเดียวกันนะครับเนาะห้องไว้ที่50,000 บาท ตัวนี้ก็ราคาเดียวกันครับถามแม่เพิ่นเล่าว่างั้นนี่ ราคาที่50,000 บาท ก็ตัวใหญ่ เลี้ยงงัวหู ตัวใหญ่ดี <laughs> ยืนเดินไล่เลยครับนอนลงไปแล้ว นี่เบิ่งครับบรรยากาศโดยรอบๆนี่ก็ซื้อขายกันคึกคักอยู่ก็มีการซื้อขายกันหลายอยู่ดอกครับอยู่นี่ก็เลย มีทั้งงัวน้อยงัวใหญ่ หาเบิ่งได้ครับอยู่นี่ตลาดนัดโคกระบือ อยู่ที่บ้านโชคชัยครับ <laughs> มีนัดกันทุกวันเสาร์นี่ครับสำหรับพี่น้องผู้ใดที่เข้ามาชมมาแล้วก็ขอ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บ่าวเข้มแหน่ละกันครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงส่ำนี้แล้วคลิปหน้าก็พ้อกันใหม่แล้วกันครับขอบคุณครับผม